จะเป็นอย่างไรหากคุณต้องใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านให้หมดภายในหนึ่งเดือน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Hello มิสเตอร์ Billionaire ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน หนึ่งร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หวังชายหนุ่มวัย สามสิบเจ็ด ที่มีชีวิตสุดแสนจะห่วยแตก โดยเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมฟุตบอลเล็กๆแห่งหนึ่ง และถึงแม้ว่าเขานั้นจะทำอาชีพเป็นนักฟุตบอลมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่หวังก็ยังคงไม่ประสบผลสำเร็จในเส้นทางสายนี้ แถมเมื่อสองปีก่อน เขาเนี่ยก็ยังเคยไปกัดนักฟุตบอลของฝ่ายตรงข้าม มันเลยทำให้เขาถูกแบนจากสมาคมฟุตบอลเป็นเวลาสองปี ซึ่งในระหว่างนั้น หวังเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก โดยเขาเนี่ยต้องไปรับงานเป็นนายแบบถ่ายภาพนูด แถมยังเคยปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อแอบเข้าไปเล่นในทีมฟุตบอลหญิงอีกต่างหาก อยู่มาวันหนึ่ง หวังเนี่ยถูกโค้ชของทีมคู่แข่งเรียกไปเจรจา ซึ่งลุงคนนี้มีชื่อว่าจิน โดยในอีกสองวัน ทีมของเขาเนี่ยต้องมาแข่งขันกับทีมของหวัง จินเลยต้องการจะให้หวังล้มบอลในการแข่งขันครั้งนั้น พร้อมเสนอเงินให้หวังเป็นจำนวนเงิน สองแสน หยวน หวังเนี่ยจึงตอบกลับไปแบบหล่อๆ ว่าเงินแค่นี้เนี่ยไม่มีทางซื้อคนแบบเขาได้หรอก หลังจากนั้นสองวันต่อมาก็ถึงเวลาแข่งขันนัดสำคัญของหวัง โดยเขาเนี่ยได้ทำการโชว์รับลูกที่ฝั่งตรงข้ามยิงมาได้ พร้อมหันไปเก๊กหน้าหล่อใส่จิน และคิดว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่มีทางยอมก้มหัวให้กับเงินเด็ดขาด ซึ่งหวังเนี่ยก็ดีใจได้ไม่นาน เพราะสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็โดนทีมของจินยิงเข้าประตูแบบไม่เกรงใจใคร และได้พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ หลังจบการแข่งขัน ทีมของจินเนี่ยจึงได้เข้ามาแสดงความขอบคุณกับหวัง เพราะพวกเขาคิดว่าหวังเนี่ยยอมล้มบอลให้กับพวกเขา โค้ชที่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเข้าไปแสดงความยินดีกับหวังเนี่ยจึงคิดว่าหวังยอมล้มบอลให้กับฝ่ายตรงข้าม เขาเนี่ยจึงทำการไล่หวังออก โดยหวังพยายามอธิบายให้โค้ชฟังว่าเขาไม่ได้ล้มบอลให้ใครจริงๆ แต่โค้ชเนี่ยก็ไม่เชื่อ หวังเลยบอกว่าหากทีมของเขาไม่มีผู้รักษาประตู แล้วทีมเนี่ยจะแข่งต่อไปได้ยังไง โค้ชเนี่ยจึงบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเขาเนี่ยได้เตรียมหมามาเล่นแทนหวังแล้ว และดูท่าว่ามันเนี่ยจะเล่นเก่งกว่าหวังซะอีก ชิงหรือเพื่อนสนิทของหวังที่ทนฟังอยู่นานเนี่ยจึงเริ่มหัวร้อน และบอกว่ามันจะมากเกินไปแล้ว หากโค้ชไล่หวังออก งั้นเขาเนี่ยก็จะขอลาออกด้วย โค้ชพอได้ยินแบบนั้นจึงรีบตบปากรับคำทันที เพราะเขาเนี่ยก็อยากไล่ผู้เล่นที่ไม่เอาไหนแบบไอ้ชิงมานานแล้ว ทั้งสองจึงต้องกลับไปด้วยความผิดหวัง หวังเนี่ยจึงพยายามปลอบชิงหรือเพื่อนรักของเขา และบอกว่านี่ก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์มันก็แล้วกัน ต่อจากนี้ไปมันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราก็ได้ แต่ยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีขี้นกตกลงมาใส่กระจกของเขา จากนั้นก็มีใครที่ไหนไม่รู้โผล่มาที่หน้ารถของหวัง พร้อมแกล้งทำทีว่าถูกรถของพวกเขาชน เพื่อกะจะเรียกค่าเสียหาย ทั้งสองเลยต้องออกไปสั่งสอนมันซะหน่อย โดยทั้งคู่ได้ทำการจับชายคนนั้นไปถูบนกระจกรถที่เพิ่งจะโดนนกอึใส่ เพื่อสั่งสอนไม่ให้มันเนี่ยไปทำแบบนี้กับใครอีก แต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาเห็นเหตุการณ์เข้า เธอเลยเข้าใจว่าหวังกับชิงเนี่ยกำลังทำร้ายผู้ชายคนนั้นอยู่ เธอจึงได้เข้ามาต่อว่าพวกเขาทั้งคู่ และตะโกนหาว่าหวังกับชิงเนี่ยกำลังรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ และไม่นานก็เริ่มมีชาวบ้านโผล่มามุงดูเหตุการณ์ พวกเขาจึงพากันจับตัวทั้งคู่ไปส่งตำรวจ และด้วยความซวยมันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยต้องติดคุก แต่แล้วไม่นานก็ได้มีใครบางคนโผล่มาประกันตัวพวกเขาออกมา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือจินนั่นเอง หวังเลยเข้าใจว่าจินเนี่ยต้องการจะมาชวนพวกเขาทั้งสองไปเข้าร่วมทีม จินเลยบอกว่าเปล่า ความจริงแล้วเขาเนี่ยไม่ใช่โค้ชทีมฟุตบอล แต่เป็นหัวหน้าบริษัทประกันยักษ์ใหญ่ต่างหาก ก่อนหน้านี้เขาแค่อยากทดสอบหวังเท่านั้น จากนั้นจินเนี่ยจึงพาหวังไปที่บริษัทของเขา พร้อมบอกว่าหวังเนี่ยเป็นทายาทเพียงคนเดียวของมหาเศรษฐี โดยปู่ที่เป็นมหาเศรษฐีของหวังนั้นเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ซึ่งทรัพย์สินที่เขาหลงเหลือไว้เนี่ยก็มากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด หวังพอรู้แบบนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลย เพราะเขาไม่คิดว่าจู่ๆตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นทายาทเศรษฐีระดับพันล้าน จากนั้นจินเนี่ยจึงเริ่มเปิดวิดีโอของปู่ที่เป็นมหาเศรษฐีให้หวังดู โดยตามพินัยกรรมเขาเนี่ยจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับทายาทของเขา ซึ่งก็คือหวังนั่นเอง แต่ก่อนที่หวังจะได้มรดกทั้งหมดไป หวังเนี่ยก็ต้องผ่านบททดสอบของปู่ไปให้ได้ก่อน โดยปู่ต้องการจะให้หวังใช้เงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน ล้านหยวนให้หมดภายในหนึ่งเดือน หากทำได้ หวังเนี่ยจะได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดกว่า สามพัน ล้านของปู่ไป แต่ทว่าปู่เนี่ยก็ได้ตั้งเงื่อนไขในการใช้จ่ายเงินเหล่านั้นเอาไว้ คือข้อแรก หวังเนี่ยต้องใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านในเมืองแห่งนี้ และต้องใช้จ่ายอย่างถูกกฎหมายเท่านั้น รวมถึงห้ามนำเงินไปซื้อของมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ข้อสองคือห้ามนำเงินไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือบริจาคเด็ดขาด ข้อสามหวังเนี่ยจะสามารถนำเงินไปจ้างคนได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคน ข้อสี่คือห้ามนำเงินไปซื้อของที่มีมูลค่าแพงเกินจริง และสุดท้ายคือห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด โดยปู่เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอนี้ให้กับหวัง หากหวังไม่สนใจ เขาเนี่ยจะมอบเงินสิบล้านหยวนให้ แต่หากหวังยอมรับข้อเสนอและทำสำเร็จ ทรัพย์สินทั้งหมดกว่า สามพัน ล้านหยวนจะตกเป็นของหวัง แต่กลับกันหากเขาทำไม่สำเร็จ หวังเนี่ยจะไม่ได้เงินจากเขาเลยสักบาท และต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบคนจนต่อไป โดยหลังจากที่ดูวิดีโอจบ จินเนี่ยจึงเอาสัญญาออกมาให้หวังคิดทบทวนดู ว่าเขาจะรับข้อเสนอ หรือจะรับเงินแค่สิบล้านกลับไป หวังเลยเอ่ยถามกับจิน ว่าถ้าเขาไม่ยอมรับข้อเสนอ แล้วจินเนี่ยจะเอาเงิน สามพัน ล้านของปู่เขาไปไว้ที่ไหน จินเลยเล่าว่าหากเป็นแบบนั้นเงินเนี่ยจะโดนโอนไปให้คุณหยินและคุณไลเป็นคนจัดการ ซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นคนดูแลทรัพย์สินของปู่หวังอยู่แล้ว โดยหวังได้ใช้เวลาตัดสินใจเพียงไม่นาน ก่อนที่เขานั้นจะเลือกเซ็นสัญญายอมรับข้อเสนอของปู่ เพราะเขาเนี่ยมั่นใจมากว่าจะสามารถใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านให้หมดได้ภายในหนึ่งเดือน ซึ่งหลังจากที่ตกลงกันเสร็จ จินเนี่ยจึงบอกว่าเขาจำเป็นต้องส่งคนไปติดตามหวัง เพื่อตรวจสอบเงินในบัญชีว่าหวังใช้จ่ายเงินแบบถูกต้องหรือเปล่า จินจึงทำการแต่งตั้งเซีย หรือนักบัญชีของเขาให้ไปทำหน้าที่เป็นเลขาให้กับหวัง ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับคนที่ทำให้หวังเข้าคุกนั่นเอง โดยเธอเนี่ยต้องมาทำงานเป็นเลขาให้กับหวังเป็นเวลา สามสิบ วัน ซึ่งเซียเนี่ยก็ดูท่าไม่ค่อยอยากร่วมงานกับหวังสักเท่าไหร่ ทั้งคู่พอได้เจอหน้ากันจึงเปิดฉากทะเลาะกันทันที ต่อมาจินเนี่ยเลยพาหวังไปดูเงิน หนึ่งพัน ล้านหยวนที่เขาต้องได้รับเล่นเอาหวังเนี่ยขาอ่อนไปเลยครับโดยหวังได้บอกเรื่องที่เขาจะได้รับเงิน หนึ่งพัน ล้านหยวนกับชิงหรือเพื่อนรักของเขาแต่ไม่ได้บอกเรื่องที่เขาทำข้อตกลงไว้กับปู่ ซึ่งหลังจากที่เขาได้รับเงิน หนึ่งพัน ล้านมาหวังเนี่ยจะเริ่มใช้เงินนั้นอย่างสนุกสนานโดยเขาได้ทำการไปจ้างยามในธนาคารให้มาเป็นบอดี้การ์ดของเขาและได้เสนอเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน หยวนให้เป็นการตอบแทน ในเวลาต่อมาหวังได้เดินทางกลับไปหาทีมฟุตบอลของเขาและได้ทำการคุยโม้ว่าจะเปลี่ยนสนามฟุตบอลแห่งนี้ให้กลายเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่โค้ชที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงคิดว่าหวังกลายเป็นบ้าไปแล้ว หวังเนี่ยจึงได้ทำการคุยโม้ให้ทุกคนฟังว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยเป็นลูกหลานของมหาเศรษฐี โค้ชและทุกคนพอได้ยินเนี่ยก็ต่างพากันหัวเราะเยาะหวังมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงไอ้ยากจนหวังจะมากลายเป็นเศรษฐีเนี่ยนะ โดยทุกคนได้คิดแบบนั้นจนกระทั่งหวังได้สั่งให้คนของเขานำเงินนับล้านมาเทกองต่อหน้าทุกคน เล่นเอาโค้ชเนี่ยอึ้งไปเลย ซึ่งหวังได้ใช้เงินเหล่านั้นเช่าทีมฟุตบอลเพื่อที่จะไปจ้างทีมระดับประเทศมาแข่งด้วย โดยเขาได้พาทุกคนไปยังโรงแรมที่แพงที่สุดในเมืองและได้ทำการขอเหมาเช่าห้องพักทั้งหมดของโรงแรมเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพื่อเป็นการเก็บตัวซ้อมนักกีฬาของเขาแถมหวังยังเลี้ยงมื้ออาหารสุดหรูให้กับพวกเขาทุกคนอีกเหล่าทีมฟุตบอลที่ไม่เคยกินอาหารระดับห้าดาวมาก่อนจึงเริ่มพากันกินอาหารเหมือนคนที่ไปตายอดตายอยากมาเรียกได้ว่าพอมีเงินหวังเนี่ยก็กลายเป็นคนใจกว้างเลยทันที ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารกันอยู่นั้นหวังจึงได้บอกกับทุกคนไปว่าเขาเนี่ยจะทำการก่อตั้งบริษัทด้านการลงทุนขึ้นมาและจะให้ชิงหรือเพื่อนสนิทของเขาเป็นคนดูแล วันต่อมาเซียเนี่ยจึงเข้ามาบอกกับหวังว่าเธอได้ทำการจ่ายเงินค่าเช่าโรงแรมทั้งหมดไปแล้วแถมเธอเนี่ยก็ทำการจ่ายเงินสิบล้านเพื่อเป็นค่าจ้างให้กับนักฟุตบอลระดับประเทศมาแข่งกับพวกเขาแล้วด้วย และเมื่อเสร็จงานเซียเนี่ยจึงขออนุญาตไปทำธุระกับแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งแฟนของเธอเนี่ยมีชื่อว่าหลิวและในวันนี้หลิวเนี่ยก็ต้องไปบรรยายพร้อมให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องเงินไม่ใช่ทุกอย่างเซียเลยอยากจะขออนุญาตหวังไปฟังแฟนหนุ่มของเธอบรรยายในช่วงบ่ายวันนี้หวังพอได้ยินแบบนั้นเขาเลยตัดสินใจขอซื้อตั๋วเข้าชมการฟังบรรยายทุกที่นั่งจากหลิว หลิวที่เห็นเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็ตาลุกวาวในทันทีพร้อมขอรับเงินทั้งหมดของหวังอย่างเต็มใจแถมเขาเนี่ยก็ยังขอไปสมัครเป็นคนสวนของหวังอีกเรียกได้ว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ เซียจึงได้ต่อว่าแฟนหนุ่มของเธอไปเพราะเขาเนี่ยกำลังจะไปบรรยายเรื่องเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่การกระทำของหลิวในตอนนี้มันกลับตรงข้ามกับอุดมการณ์ของเขาในตอนแรก เซียที่รู้สึกผิดหวังกับแฟนหนุ่มเธอเลยตัดสินใจขอเลิกกับเขาทันที ในเวลาต่อมาหวังเลยไปประชุมกับหุ้นส่วนของบริษัทด้านการลงทุนที่เขาเพิ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อวางแผนกันว่าจะเริ่มทำธุรกิจกันอย่างไร โดยหวังเนี่ยต้องการใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านของปู่ให้หมด เขาเลยทำการไปกว้านซื้อหุ้นทุกตัวในตลาดที่กำลังตก เพื่อหวังจะผลาญเงินของปู่ให้หมดไวๆ ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังประชุมกันอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีคนบุกเข้ามาในห้องประชุม โดยชายคนนั้นต้องการจะมาขอเงินจากหวังเพื่อไปลงทุนขายอุปกรณ์ที่เขาเป็นคนคิดค้นขึ้น ซึ่งมันเนี่ยเป็นเครื่องว่ายน้ำบนบกนั่นเอง ชายคนนั้นได้เริ่มสาธิตการใช้เครื่องว่ายน้ำนั่นให้หวังดู คุณเนี่ยจะสามารถว่ายน้ำได้ทุกที่หากมีเครื่องสุดล้ำอันนี้ ชายคนนั้นกล่าว หวังเนี่ยเลยเกิดถูกใจและตัดสินใจให้เงินชายคนนั้นไปลงทุน จากนั้นบอดี้การ์ดคนหนึ่งของหวังจึงได้เข้ามาขอเงินหวังไปลงทุนด้วย โดยเขาเล่าว่าที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยขาดแคลนน้ำมาก เขาเลยอยากจะมาขอเงินหวังเพื่อเดินทางไปที่ขั้วโลกเหนือ แล้วนำเงินทั้งหมดไปสร้างเครื่องยนต์ เพื่อนำไปติดบนก้อนน้ำแข็ง แล้วขับมันกลับมายังบ้านเกิดของเขา เพื่อนำน้ำแข็งก้อนนั้นมาสกัดเป็นน้ำ คือมันคิดได้ไงวะเนี่ย หวังเลยให้เงินชายคนนั้นไปห้าล้าน เพื่อทำตามแผนที่ว่า พร้อมตะโกนถามว่าใครยังมีความฝันอยากทำอะไรอีกไหม และพอทุกคนในโรงแรมพอได้ยินแบบนั้น พวกเขาเนี่ยก็ต่างพากันมาขอเงินหวังไปลงทุนทำธุรกิจกันยกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวหรือแม้แต่คนทำความสะอาด และถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะมีความคิดที่ไร้สาระขนาดไหน หวังเนี่ยก็ให้เงินทั้งหมดไปลงทุนกันทุกคน โดยหวังยังคงใช้เงินของปู่ไปกับเรื่องไร้สาระ และได้เสวยสุขราวกับราชา เรียกได้ว่าชีวิตของหวังในตอนนี้ มันแทบจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยก็ว่าได้ เขาได้ทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการ จนกระทั่งวันหนึ่ง หวังได้เข้าไปถามเซีย เรื่องหุ้นบริษัทด้านการลงทุนของเขา ว่าบริษัทของเขาเนี่ยขาดทุนไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งคำตอบที่หวังได้รับก็ทำเขาเนี่ยช็อกไปเลย เพราะหุ้นทุกตัวที่หวังบอกให้ทางบริษัทไปกว้านซื้อมาก่อนหน้านี้ มันเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากว่ามีคนนำเงินแห่ไปซื้อหุ้นทุกตัวตามหวัง มันเลยทำให้บริษัทของเขาทำกำไรไปกว่าหลายร้อยล้านหยวน ซึ่งมันยังไม่หมดแค่นั้น ชิงได้เข้ามาบอกกับหวัง ว่าเงินจากโครงการที่เขาให้คนไปลงทุนเนี่ยก็ได้ทำกำไรกลับมาเช่นกัน เรียกได้ว่าดวงของหวังเนี่ยกำลังอยู่ในขาขึ้นแบบสุดๆ มันเลยทำให้ชื่อเสียงของหวังเนี่ยเริ่มโด่งดังไปทั่วประเทศ ในฐานะมหาเศรษฐีที่นำเงินไปลงทุนให้ความฝันของคนอื่นจนประสบผลสำเร็จ แต่ทว่าหวังกลับไม่ดีใจเลยสักนิด เพราะเขาต้องการใช้เงินของปู่ให้หมด แต่เงินที่เขากะจะผลาญเล่นมันกลับทำรายได้ให้เขาซะงั้น ซึ่งตามสัญญาหวังเนี่ยต้องใช้เงินจากปู่ให้หมด รวมถึงรายได้ที่เขาได้รับเพิ่มมาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ชิงเนี่ยจึงได้เข้ามาบอกกับหวัง ว่าเขาได้ไปชวนเพื่อนในสมัยประถมคนหนึ่งให้มาช่วยบริหารงานในบริษัท โดยเพื่อนคนนั้นของเขาเนี่ยได้รับฉายาว่าจีเนียส หวังเนี่ยจึงตอบปฏิเสธ เพราะเขาไม่ไว้ใจใครนอกจากชิง หรือเพื่อนรักของเขาคนเดียวเท่านั้น แต่หลังจากที่หวังได้เห็นหน้าของจีเนียสหรือเพื่อนของชิงแล้ว เขาเนี่ยเลยตอบตกลง และอนุญาตให้จีเนียสมาดูแลบริษัทของเขาร่วมกับชิงได้ เพราะดูจากใบหน้าที่ดูไม่มีความรู้ของจีเนียสแล้ว หากเขาได้ทำงานร่วมกับชิง ทั้งสองคงทำให้บริษัทของเขาขาดทุนย่อยยับได้ คือในตอนนี้หวังเนี่ยอยากทำทุกอย่างเพื่อใช้เงินที่เขาหามาได้ให้หมด จากนั้นหลายวันต่อมาเซียเนี่ยก็ได้เข้ามารายงานกับหวังว่าจีเนียสกับชิงเนี่ยได้ใช้เงินของเขาไปเป็นจำนวนมากแต่หวังเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเขาต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว ต่อมาหวังเลยจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเซียเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของเธอโดยการสั่งจุดดอกไม้ไฟนับพันเพื่อเป็นของขวัญให้เธอ ซึ่งเซียเนี่ยก็ดูซึ้งใจมากเพราะไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้เธอมาก่อนเซียเนี่ยจึงคิดว่าหวังแอบมีใจให้เธอเธอจึงพยายามบอกให้หวังอย่าคิดเกินเลยเพราะพวกเขาทั้งคู่เนี่ยต่างกันเกินไป แถมเธอก็คิดกับหวังแค่ลุงเท่านั้นเธอเลยไม่อยากให้หวังเอาเงินมาใช้เพื่อเธออีก หวังพอได้ยินเช่นนั้นเนี่ยจึงนึกสนุกขึ้นมา วันรุ่งขึ้นหวังเลยใช้เงินของเขาไปเหมาป้ายโฆษณาของทั้งเมืองและเปลี่ยนให้มันเป็นรูปหน้าของเซีย ในวันนั้นผู้คนเนี่ยจึงเข้าใจผิดคิดว่าเซียเป็นดาราและต่างพากันแห่มาขอถ่ายรูปกับเธอ เซียเนี่ยจึงรีบขึ้นแท็กซี่เพื่อไปทำงาน ซึ่งในระหว่างทางจู่ๆก็มีชายโผล่มาทำท่าทีเหมือนว่าโดนรถชนเพื่อเรียกค่าเสียหาย โดยเขาเนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่หวังเจอตอนต้นเรื่องเซียที่รู้สึกผิดที่ทำให้หวังติดคุกในตอนนั้นเธอเนี่ยจึงได้กลับไปขอโทษหวัง จากนั้นเธอเนี่ยจึงเริ่มเปิดใจให้กับเขาและคิดว่าหวังอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีอย่างที่เธอคิดก็ได้ โดยในวันนั้นหวังเนี่ยได้ชวนเซียไปดูคอนเสิร์ตเป็นเพื่อนเขา ซึ่งในระหว่างดูก็ดูเหมือนว่าหวังเนี่ยจะเริ่มหวั่นไหวกับเธอแล้ว จากนั้นทั้งสองจึงเริ่มใช้เวลาร่วมกันจนกระทั่งเกิดเป็นความผูกพัน หลายวันต่อมาหวังได้เข้าไปต่อว่าทีมฟุตบอลของเขาที่ทั้งหมดเนี่ยเอาแต่ดื่มฉลองและไม่ยอมซ้อมกันสักทีเพราะอีกไม่กี่วันมันเนี่ยจะถึงเวลาที่พวกเขาต้องแข่งกันแล้ว จากนั้นชิงกับจีเนียสก็ได้เข้ามาหาหวังพร้อมบอกข่าวดีว่าพวกเขานั้นได้ไปกว้านซื้ออาคารร้างมาหลายสิบหลังจากนั้นไม่นานทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ติดต่อมาขอซื้ออาคารทั้งหมดของพวกเขาเพื่อนำไปสร้างเป็นโรงเรียนมันเลยทำให้บริษัทของพวกเขาเนี่ยทำกำไรจากการขายอาคารเหล่านั้นไปกว่าหมื่นล้าน หวังเนี่ยเลยโมโหมากหากเป็นแบบนี้ต่อไปเขาเนี่ยต้องแพ้ข้อตกลงของปู่ หวังเนี่ยจึงพยายามคิดหาวิธีระบายเงินทั้งหมดแต่ถ้าว่าไม่นานเขาเนี่ยก็ได้คิดแผนการนั่นออก วันต่อมาหวังได้ไปทำการประกาศต่อหน้าชาวเมืองทุกคนว่าเขาเนี่ยจะเริ่มทำประกันสำหรับคนอ้วน โดยมันจะเป็นประกันสำหรับคนที่อยากจะผอมทุกครั้งที่ลดน้ำหนักได้หนึ่งกิโลเขาเนี่ยจะมอบเงิน หนึ่งพัน หยวนให้เรียกได้ว่ายิ่งลดเยอะยิ่งได้เงินเยอะ ซึ่งค่าทำประกันเนี่ยก็ถูกแสนถูกมันเลยทำให้คนอ้วนแทบทั้งเมืองเนี่ยต่างพากันแห่มาทำประกันของหวัง โดยทุกคนต่างพยายามอย่างสุดชีวิตในการลดน้ำหนักเพื่อรับเงินจากประกันดังกล่าวและจากประกันคนอ้วนที่หวังได้คิดค้นขึ้นมันเนี่ยเลยทำให้เขาได้รับรางวัลผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม จากนั้นไม่กี่วันต่อมาก็ถึงวันแข่งฟุตบอลของหวังซึ่งทีมที่พวกเขาต้องเจอเนี่ยเป็นทีมระดับประเทศที่หวังจ้างมานั่นเองโดยทางทีมคู่แข่งเนี่ยก็มั่นใจมากว่าจะสามารถเอาชนะทีมของหวังได้แถมผู้ชมกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พากันแห่มาเชียร์ทีมระดับประเทศอีก หวังและทีมได้ทำการเปิดตัวอย่างอลังการโดยการขับเฮลิคอปเตอร์มาจอดกลางสนาม และไม่นานช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ทั้งสองฝ่ายต่างเริ่มเปิดฉากแข่งกันทันที โดยชิงได้ทำการไปพูดกับนักเตะของฝ่ายตรงข้ามคนหนึ่งจนเขาเนี่ยรู้สึกรำคาญและได้ทำการซัดหน้าของชิงไปหนึ่งทีมันเลยทำให้เขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามแต่ถึงแม้ว่าทีมของหวังจะได้เปรียบเรื่องจำนวนคนแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำประตูได้เลยทีมของหวังได้ถูกคู่แข่งยิงประตูอยู่ฝ่ายเดียวจนครึ่งแรกเนี่ยถูกนำไปด้วยสกอร์แปดต่อศูนย์ ระหว่างในเวลาพักหวังจะได้ต่อว่าทุกคนในทีมว่าทั้งหมดเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องเลย โดยหวังเนี่ยไม่ต้องการจะให้ทีมคู่แข่งทำคะแนนได้เกินสองหลักเพราะมันจะเป็นความอัปยศในวงการฟุตบอล โค้ชเนี่ยเลยคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ ซึ่งในครึ่งหลังทุกคนเนี่ยจึงเริ่มทำตามแผนที่โค้ชบอกโดยทุกคนได้ทำการส่งบอลไปให้หวังและได้พากันจับมือวิ่งล้อมเขาไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาแย่งลูกได้และดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้ผลพวกเขาได้บุกเข้ามาที่ประตูของฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จหวังเลยทำการยิงไซด์โค้งไปแบบเต็มข้อแต่ถ้าว่าผู้รักษาประตูของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สามารถรับได้ เขาเลยทำการเปิดบอลตรงไปที่ประตูของทีมหวังและเมื่อไม่มีคนเฝ้าประตูมันเลยทำให้บอลลูกนั้นเข้าไปอย่างง่ายดาย ซึ่งหากพวกเขาโดนทำประตูอีกแค่ครั้งเดียวชื่อของพวกเขาทุกคนเนี่ยจะโดนจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการพ่ายแพ้ทุกคนเลยเริ่มใช้แผนตั้งรับพวกเขาเนี่ยเลยโดนฝ่ายตรงข้ามยิงอัดอยู่ฝ่ายเดียว โดยทุกคนได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อกันไม่ให้พวกเขาถูกทำประตูได้ ในตอนนี้เวลาเนี่ยใกล้หมดลงแล้วซึ่งสภาพทีมของหวังแต่ละคนเนี่ยก็ดูไม่ไหวแล้วเหมือนกันพวกเขาขอแค่ป้องกันประตูไม่ให้ถูกยิงอีกแค่ครั้งเดียว ซึ่งในตอนสุดท้ายทีมคู่แข่งเนี่ยก็ได้ยิงตรงมาอย่างสุดแรง ชิงเลยตัดสินใจใช้น้องชายของเขาในการรับบอลลูกนั้น และจากการเสียสละของชิงมันเลยทำให้เกมการแข่งขันจบลงด้วยสกอร์เก้าต่อศูนย์ ทีมของหวังต่างพากันดีใจยกใหญ่ราวกับเป็นผู้ชนะแต่ถ้าว่าหลังจากจบการแข่งก็ได้มีโทรศัพท์โทรมาหาหวังพร้อมบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยได้จับเซียเป็นตัวประกันหวังที่รู้แบบนั้นจะรีบบุกไปหาหยินกับไลหรือผู้จัดการทรัพย์สินเพราะเขาคิดว่าทั้งสองเนี่ยต้องอยากได้เงินของปู่เขา แต่ถ้าว่าหวังเนี่ยก็คิดผิดเพราะทั้งคู่ไม่ได้จับตัวเซียไป จากนั้นคนที่ลักพาตัวเธอก็ได้โทรมาหาหวังอีกครั้งพร้อมบอกให้เขารีบนำเงินสิบล้านมาเพื่อแลกกับชีวิตของเซียและห้ามโทรไปแจ้งตำรวจเด็ดขาดหวังเนี่ยเลยเริ่มคิดหนักเพราะหากเขานำเงินไปให้คนอื่นมันจะถือเป็นการทำผิดกฎและเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลย แต่กลับมาที่เซียดูเหมือนว่าคนที่ลักพาตัวเธอมาเนี่ยก็คือจินนั่นเองครับโดยเขาได้บอกความจริงกับเธอว่านี่คือบททดสอบสุดท้ายที่ปู่ของหวังคิดขึ้น ซึ่งเขาเนี่ยอยากทดสอบว่าหวังจะยอมเสียสละเงิน สามพัน ล้านเพื่อแลกกับชีวิตของคนที่เขารักหรือเปล่า จากนั้นหวังเนี่ยก็ได้โทรมาหาจินและบอกว่าเซียเนี่ยถูกลักพาตัวไปเขาเลยอยากจะให้จินหยุดการทดสอบก่อนเพราะเขาต้องรีบนำเงินสิบล้านไปช่วยเธอแต่จินเนี่ยก็ไม่สามารถหยุดการทดสอบได้เพราะมันอยู่ในข้อตกลง ซึ่งหวังเนี่ยก็ดูเป็นห่วงเธอมาก โดยในท้ายที่สุดหวังเนี่ยจึงเลือกผิดข้อตกลง โดยเขานำเงินสิบล้านมาเพื่อช่วยเซีย เขาได้ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาช่วยเธอ จินเนี่ยจึงได้ออกมาบอกกับหวังว่าเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาได้อธิบายว่าการเลือกระหว่างเงินกับชีวิตคนเนี่ยคือบททดสอบสุดท้ายของปู่ ซึ่งหวังเนี่ยก็ทำสำเร็จและสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคู่ควรกับมรดกของปู่ ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดของปู่เนี่ยจึงได้ตกเป็นของหวังอย่างชอบธรรม จากนั้นหลายเดือนต่อมา หวังกับเซียเนี่ยก็ได้แต่งงานกัน ทั้งสองเลยตัดสินใจนำเงินทั้งหมดของปู่ไปบริจาคช่วยเหลือคนยากจน เพราะหวังเนี่ยได้ใช้เงินเหล่านั้นหาความสุขมามากพอแล้ว เขาเลยอยากแบ่งปันเงินเหล่านั้นให้คนอื่นบ้าง และหวังกับเซียก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากคนดูไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ